ไม่ง้อโรงสีอีกต่อไปหากคุณมี เครื่องสีข้าวรุ่น Green Power ตัวท็อปของ ไอเทค แมชชีน ตัวนี้เลยค่ะ ถ้าถามว่าเครื่องใช้ง่ายแค่ไหน ง่ายกว่าสามีที่บ้านอีกค่ะ ส่วนเรื่องของระบบการทำงานมีด้วยกันถึง 3 ระบบ ลูกค้าเลือกใช้ได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ ระบบคัดเมล็ดพันธุ์ ข้าวพันธุ์ดี เมล็ดสวย ข้าวลีบ ดอกหญ้า ระบบสีข้าว สีรอบเดียวได้ถึง 4 ผลลัพธ์ มีข้าวเต็มเมล็ด ข้าวหัก ข้าวพาย และยังได้รำอ่อนในทีเดียว และที่สำคัญเรามีระบบบดโม่ บดได้เป็นเนื้อแป้งเลยค่ะ มา นี่คือผลลัพธ์นะคะ เนื้อเป็นเนื้อแป้งแบบนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะ คุ้มค่าขนาดนี้ ราคาอยู่ที่ พลอยจะให้ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามาตอนนี้เท่านั้นนะคะ